สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนการแปบอลแบบเป๊ะๆกันนะครับ อันที่หนึ่งการวางเท้านะครับ เท้าข้างที่ไม่ถนัด ให้วาง ข้างลูกฟุตบอล ประมาณ1ฝ่ามือเพื่อการทรงตัวที่ดีนะครับ ส่วนเท้าข้างที่ใช้ ให้ตั้งฉากกับลำตัว พร้อมที่จะแปบอลไปข้างหน้า แบบนี้ครับ จุดสัมผัส ของเท้านะครับเราจะสัมผัสลูกที่ข้างเท้าด้านใน จุดสัมผัสของบอลคือเราจะสัมผัสตรงกลางลูกไม่บนลูกหรือใต้ลูกจนเกินไปนะครับ ครับสาธิตให้ดูนะครับ แบบนี้นะครับ หยุดดิ อันนี้ถ่ายอยู่ปะเนี่ย เอ้า เอาละครับ สวัสดีครับ